สวัสดีครับก็เราอยู่กันที่ภูกะเหรี่ยงจังหวัดนครนายกนะครับ
อ่าวันนี้มาเที่ยวไกล
ก็ผมชื่อหมูนะครับผมเป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้ครับก็ตรงนี้เป็นสวนเขาเรียกว่าเป็นนาเก่าเนื้อที่สี่สิบไร่ที่คุณทวดเนี่ยตกทอดมาให้เราหกชั่วรุ่นแล้วผมนี่รุ่นที่หก
อ๋อ
นะครับแล้ว
แล้วนี่เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้ผมเปิดมาหกปีแล้วครับก็เปลี่ยนแปลงเอาส่วนหนึ่งที่เป็นนาเนี่ยจำนวนแปดไร่มาทำเป็นสวนเกษตรผสม
อืม ครับ
แล้วก็ตรงเนี้ยบริการสำหรับนักท่องเที่ยววันเสาร์อาทิตย์แล้วก็สำหรับคนที่สนใจมาศึกษาเรียนรู้กิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับเกษตรครับ
อ่าเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นครับวันเสาร์อาทิตย์
อ๋อโอเควันนี้บรรยากาศก็สลัวๆไม่ร้อน
ครับ
อ่ะคุณหมูพาชมอะไรบ้างวันนี้
ได้ครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพา ไปดูจุดไฮไลท์ก่อนเลย
อ่ะไป
เนาะว่าไฮไลท์มันมีอะไรนะครับ
อันนี้ก็ระหว่างทาง
แล้ว ระหว่างทางก็พาเดินผ่านซุ้มหม่อนก่อน
สวนหม่อนอ่า
ซุ้มหม่อนเนี่ยคือจริงๆแล้วไม่ได้ทำเพื่อกินเองนะทำเพื่อให้ลูกค้ากิน
อ๋อเด็กกินได้เลย
นะครับ เด็กกินได้เลยนะครับมันก็จะมีอันนี้เริ่มอันนี้เพิ่งออกอ่าอันนี้ยังเขียวอยู่มันจะเป็นเขียวแดงม่วง
อ๋อโอเค
ถ้าเกิดว่าแดงก็กินได้แต่จะออกเปรี้ยวนะครับ
อ๋อโอเคหาลูกกินได้สักลูกสิ
เราต้องหาลูกที่เป็นสีม่วงและสีม่วงเนี่ยคือรสมันจะออกหวานและก็กินได้ครับ
อืมเจอไหม
แต่ว่าสี
รู้สึกกินกันหมดแล้ว
อาจจะยากหน่อยเพราะ
<laughs>
เพราะว่าสีม่วงนี่รับรองว่าถ้าลูกค้าเห็นเนี่ยไม่เหลือครับลูกค้าจะไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่
ไม่เหลือ อ่ะโอเคไปเราไปเรื่อยๆวันนี้โชคไม่ดีของเรา อ๋อ อันนี้ก็มีเติมน้ำ
ใช่ครับ
อันนี้ซุ้มอะไรคะเนี่ย
อันนี้เรียกอันนี้ตัวฟักข้าวพอดีอันนี้ร่วง ฟักข้าวก็เป็นอย่างนี้จริงๆผลมันเป็นอย่างนี้
อ๋อ
อันนี้ครับ ฟักข้าว อันนี้
โอเค
ครับก็เอาไปจิ้มน้ำพริกก็ได้หรือว่าหลายคนก็เอาไปทำเป็นครีมสบู่
โอเค
ฟักข้าวอย่างนี้ แล้วก็ซ้ายขวาของผมเนี่ยผมจะปลูกเป็นตรงนี้เป็นเขาเรียกส่วนของมะยงชิด นะครับก็ผลไม้ขึ้นชื่อนครนายก
อืม เท่ากับไข่
จริงๆลูกลูกนี้ก็กินได้แล้วนะลูกนี้เนี่ยพอออกดำเนี่ยลองชิมดูได้ ลูกนี้เนี่ยจะออกเปรี้ยวปนหวาน
ครับ
อ่าเดี๋ยวให้ลอง
อ่ะลองอ่ะ
อ่านี่ครับลูกนี้ก็ใช้ได้แล้วมันจะออกเปรี้ยวปนหวาน อ่า
โอเคไม่ตายใช้ได้
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็มีจุดนี้จุดนี้ไปไหนไปไหนก็จะมีบอก
แล้วก็
อ่าไปดูน้องแพะน้องควายน้องปลา
ตรง ฝั่งขวานี่เราค่อยไปดูกันตอนนี้ คนที่มองเราอยู่คือข้างขึ้น เขาเพิ่งคลอดลูกมาชื่อเช้าตรู่เดี๋ยวพาไปลูก
อ่าโอเคเดี๋ยวพาไปดู
อายุเพิ่งสิบวันเพิ่งคลอดเมื่อวันอาทิตย์ก่อน
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นฝั่งของสวนมะม่วงครับ
อ๋อบรรยากาศดีมาก เสียงน้ำไหลตลอด
แล้วก็ ตรงนี้ก็คือทำเป็นโซลาร์เซลล์น้ำไหลเนี่ยคือสูบน้ำเป็นระบบโซล่าให้มันหมุนเวียนให้มันชุ่มชื้นมาลูกค้าเดินเข้ามา
อ๋อ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ทำเองประหยัดไฟ
ทำเอง ใช่ครับ
เสียงปั๊มน้ำทำงานตลอดเวลา อ๋อ ก็จะเดินน้ำตลอด
เดินน้ำตลอดแล้วก็ตอนนี้กำลังผลักดันน้ำในบ่อเนี่ยให้ยุบมากที่สุดเพื่อที่จะหว่านข้าว เพื่อที่จะรับน้ำในช่วงพายุเดี๋ยวมันจะมีพายุลูกใหม่มา
อ๋อ
อีกประมาณสักสามสี่วันเนี่ยครับเราจะต้องผมจะผันน้ำตรงนี้ออกให้มากที่สุดเพื่อเตรียมรับ
ครับ อืม
รับน้ำจากเขาไว้
ครับ อืมบรรยากาศสดชื่นมาก อากาศดี โดยรอบ
วันนี้ก็ลูกค้าลูกค้ามานั่งถ่ายรูปเบาๆอะไรได้ แล้วก็อันนี้ก็ทำเป็นพวกปลูกผักที่ไว้ขายในครัวเนี่ยครับพวก
ครับ ผักสวนครัว
สวนครัวที่ใช้ แล้วก็มาจุดไฮไลท์ผม
โอ้ โอ้
ของผมเนี่ยจะเป็นไฮไลท์คือ ตอนนี้เป็นเขาเรียกสะพานสายรุ้งในทุ่งนา
ครับ
นะครับก็ เป็นเขาเรียกว่า แอล จี บี ที ตอนนี้ด้วยเนาะเพิ่มความหลากหลาย
อืมอืม
ควรที่เท่าเทียมกัน นะครับ
อันนี้คือที่ของเราทั้งหมด
ที่ของผมทั้งหมดตรงนี้เอ่อสามสิบสองไร่นะครับ
เป็นสายรุ้งเลย
ใช่ครับเป็นสายรุ้งเลย เป็นสะพานสายรุ้งพาดในทุ่งนาตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่สิ่งนี้ที่เห็นเนี่ยนาช่วงนี้เขาเรียกว่าตีตม
ครับ
ตีตม ก่อนเพื่อที่จะเตรียมหว่านข้าวในวันพรุ่งนี้
อื
นะครับตีตมก็คือการเตรียมผืนนาครับให้มันเป็นขี้เลนพูดง่ายๆเป็นขี้เลนเพื่อที่จะหว่านข้าว
ม ซึ่งเราก็มีกิจกรรมปลูกข้าวด้วย
ใช่ครับก็ปลูกข้าวตรงนี้สอนคนมาปลูกข้าวแล้วก็นี่สอนบ่อนี้จับปลา นะครับ
อ๋อ
แล้วก็มีปลา
รวมถึงถ้าเสร็จปลูกข้าวเสร็จก็จะมีเกี่ยวข้าวด้วย
เกี่ยวข้าวแต่ตามฤดูนะ
ตามฤดู
ใช่ครับเกี่ยวก็ตามฤดูก็ปีหนึ่งเกี่ยวกันสองครั้ง นะครับ
แล้วก็มีขบวนการฟัดข้าวสีข้าว
มีครบ ถ้าสีข้าวเนี่ยเรามีข้าวเปลือกสอนสีได้ทั้งปีส่วนฟาดข้าวเนี่ยก็คือเป็นสองครั้งต่อปีหลังจากเกี่ยว
ทุกอย่าง ครับ โอเค
ครับ
สุดๆ โอ้ เดี๋ยวต้องมาอีกสามเดือนเนาะ
ครับผม
สามเดือนจะดูข้าวสวยๆ มาเดินชมวิวสวย
แล้วก็มี ไม่ใช่แค่สองสายมูก็มาได้ เดี๋ยวพาไปตรงนู้นเขาเรียกศาลตะปู
ๆ อ่ะ ไป
ให้หวย
ไป ถือโอกาสไป เราเดินชมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา โอ้ อากาศดีนะ วันนี้ไม่ร้อน
ใกล้แล้วด้วยพี่สิบสี่แล้วนะ
อ๋อ อีกสองวัน เดี๋ยว เดี๋ยวมีโอกาส เดี๋ยวมีโอกาส อ๋อ มี มีลายปลาคราฟ
อ่าตอนทำเป็นถ่ายรูปสามมิติปลาคงปลาครับฉลาม
อ๋อ เป็นสามมิติ
ใช่ครับให้แบบว่านั่งสามารถแบบเหมือนกับนั่งอยู่บนปลา วิ่งบนสายรุ้งอย่างนี้
อ่า โอเค บรรยากาศดีจริงๆ
อันนี้ก็จะเห็นแล้วอันนี้ทีมงานผมที่เดินทุ่มๆอยู่ กำลังเตรียมตั้งระดับน้ำสำหรับวันพรุ่งนี้แล้ว
อืม นาหวานหรือนาดำ
นาหยอด
นาหยอด
นาหยอดคือการที่ทำให้ข้าวเนี่ยมันเป็นแถวเหมือนนาดำ แต่วิธีการดูแลเนี่ยเหมือนนาหวาน
อ๋อ ก็คือเอาเมล็ด
มาเรียงเครื่องเนี่ยมันจะหยอดเป็น
อ๋อ
เป็นเรียงเป็นแถว
คือถ้านาดำเนี่ยเราต้องไปกล้า
ต้องเพาะกล้าก่อน
ข้าวก่อนแล้วค่อยมาดำ
ใช่
แต่คือนาหยอดก็คือเอาเมล็ดมาหยอดคล้ายๆดำ
คล้ายๆดำ
แต่ใช้เวลามากกว่า
เร็วกว่า ต้นทุนถูกกว่า
อ่าโอเค
สมมุติว่าถ้านาดำเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราใช้รถดำนาเนี่ยต้นทุนจะตกไร่ละ
ครับ
หนึ่งพันสองร้อย บาท
ครับ
เพราะว่ามันต้องใช้เวลา สิบห้า วันในการไปปลูกปลูกแผ่นกล้า
อื ม
สิบห้า วันแล้วค่อยเอามาผ่านเครื่องเครื่องดำแต่ว่านาหยอดเนี่ยคือมันทำกล้าทำข้าวเนี่ยครับ
อื ม
ไว้เหมือนกับหวานเลยแค่เพาะให้มันมีตุ่มตุ่มราก
อ๋อโอเค
แล้วก็ใส่รถแล้วรถเนี่ยมันจะหยอด หยอดเนี่ยรถคันหนึ่งมันจะเป็นแถวหกแถว
ครับ
แถวหนึ่งห่างกันหนึ่งฟุต
ซึ่ง
ซึ่งมันก็จะหยอดเรียงกันแต่ละในหนึ่งแถวเนี่ยต้นหนึ่งเนี่ยกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มกอหนึ่งอ่ะ
อ๋อ ครับ
มันก็จะห่างกันประมาณสักสิบห้าเซน
อืม
เพราะฉะนั้นข้อดีของมันคือตอนที่ต้นออกมาเนี่ยเราจะได้เป็นต้นข้าวรวงใหญ่ หลายและในกอหนึ่งออกหลายรวง
อืม โอ้โหสุดยอด แล้วทั้งหมดนี้กี่ไร่ฮะ เฉพาะนาข้าว
นาข้าวของผมเนี่ยเป็นรูปตัว L ผมเนี่ยสามสิบสองไร่ ส่วนที่ลงมาเนี่ย
แล้ว เราจะหยอดเนี่ยกี่วันเสร็จ
วันเดียวเสร็จ
โอ้โห สุดยอด เนี่ยถ้าเกิดเป็นเป็นทั่วไปเนี่ยกี่วันละกว่าจะเสร็จ <laughs> เป็นอ่านะไม่อยากคิด อย่าไปคิดมันเลย อ๋อ นี่ก็ระบายน้ำทำน้ำเพิ่ม
ใช่ครับตอนนี้กำลังระบายน้ำออกเตรียมสำหรับวันพรุ่งนี้
อืม
ส่วนวันนี้พอดีเร่งระบายน้ำออกจากเขาจะได้เตรียมรับน้ำตอนฝน พายุด้วย
อืม โอเค อันนี้ก็เป็นสาร
อันนี้คืออะไรนะ
สารปู่
ศาลตะปู่
ครับ
ศาลตะปู่มันคือในสมัยก่อนนะครับ คุณปู่คุณย่าผมเนี่ยเป็นคนลาว
อืม
ไอ้เขาไอ้ภูกะเหรี่ยงเนี่ยมันมาจากเขากะเหรี่ยง
อืม อืม
คือเขาที่คนลาวเนี่ยอพยพมาอาศัยอยู่
ครับ
แล้วคนลาวเนี่ยเขามาพร้อมกับจริงๆแล้วเป็นความเชื่อ คนสมัยก่อนเขาไหว้ผี
อืม
อัตราการไหว้ผีกับไหว้พระเนี่ยมันมาคู่กัน
อืม
ส่วนไหว้ผีก็คือเหมือนกับคนจีนนี่แหละไหว้บรรพบุรุษ
ครับ
เหมือนกับว่าบรรพบุรุษที่มาสิงสู่อยู่ณที่แห่งนี้ก็ขอเนี่ยตาปู่นะช่วยดูแลให้ผืนนาเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์ด้วย
อ้าว โอเค
แต่ว่าในยุคปัจจุบันก็เรื่องนาก็นิดนึง
ครับ
แต่เรื่องหวยมาเยอะกว่า
ครับ
มีลูกค้าก็ซื้อบัตรห้าสิบบาทมาเพื่อแก้หวยก็มี
<laughs> อ่า นี้เป็นความเชื่อของแต่ละคน
แก้บน
ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ ศาลตะปู รางวัลที่หนึ่งรวยรวยรวย บรรยากาศดีมาก ก็มีสถานที่นั่งเรื่อยๆชิวๆถ้าใครอยากปลูกข้าว ก็รีบมา
ใช่
ถ้าไม่ทันก็เดี๋ยวมารอเกี่ยว
เกี่ยวครับหรือว่าถ้าอยากจะไม่อยากปลูกอยากเล่นดำนาเอ้ยจับปลา
ก็ได้
จับปลาก็ได้มามีเราอุปกรณ์ครบทั้งแหทั้งสุ่ม
อ๋อโอเค
มาเรียนจับปลากัน
ไป เดินออกทางนี้ก็ได้ แต่ในนานี่น่าจะไม่มีปลามั้ง
โอ้มี
ใช่ไหม
แต่ว่าอันนี้มันตีเลนตอนนี้มันหนีไปหมดแล้ว
อืม
แต่ช่วงพอช่วงตีเลน แต่ถ้าเกิดช่วงข้าวขึ้นแล้วก็เยอะเลย
เวลา ผลผลิตออกมาเนี่ย ทั้งหมดกี่ไร่นะ
อ่าอย่างอันนี้ที่ลงอันนี้สิบสองถ้าอันนี้สิบสองไร่
ประมาณได้สักกี่กี่เกวียน
ข้าวตีว่าข้าวหอมมะลิเนี่ยปกติค่าเฉลี่ยมันจะอยู่ไร่ละประมาณห้าร้อยกิโล
อืมฮึ
ข้าวหอมมะลินะ
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยผมทำได้หกร้อยหกสิบกิโล
ต่อไร่
ต่อไร่ผมได้ใช่ครับยิวผมได้มากกว่าค่าเฉลี่ย
สิบสองไร่ อ๋อเป็นพันอะไร
ที่แล้วนะ หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับ
พันเดียวเลย
พันเดียวเลยตอนปีที่แล้วนะ
ครับ แล้วปีนี้
ปีนี้ก็ลงตัวเดิมหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า
อืม
ในนาปี
แล้วผลผลิตที่ได้
ที่ได้ก็ต้องรอมีอันนี้นะกำลังรอดู
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาก็คือเอาไป
ผมทำอยู่สองส่วน ผมจะมีผลผลิตที่ได้เนี่ย ผมส่งศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว
ครับ
อย่างปีที่แล้วผมได้อยู่ตันละหมื่นแปด
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งผมนำจำหน่ายขายปลีกด้านหน้า
ครับ
ครับ อย่างปีที่แล้วราคาหอมราคาข้าวตกอยู่ประมาณแค่ หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ครับ
แต่ได้ผมได้อยู่หมื่นแปดนะ
ครับ
ครับทำข้าวพันธุ์
โหเสียงปั๊มน้ำทำ ขณะที่มีแดดอย่างเดียว พอไม่มีแดดก็หยุดทำ อืมแทบจะสิบกว่าชั่วโมงเลยเนี่ยสิบชั่วโมงถ้าแดดดีๆมีปั๊มกี่ตัว
ผมมีปั๊มสองครับ
เอาไว้สลับกันใช้หรือว่า
มีทั้งโซล่าและไฟ
อ๋อเอาไว้เผื่อ
สำรอง วันไหนแดดแดดไม่ดีก็มาไฟฟ้าแดดดีก็มาโซล่า
เออ ฝั่งซ้ายนี่สวนเราไหม
ฝั่งซ้ายก็ของเราแต่ว่าอันนี้เรากั้นไว้ก่อนหน้านี้ผมเลี้ยงแพะ ผมให้แพะอยู่ในให้มันหากินเองในคอกนี้
อ๋อ ทุกวันนี้ยังมีแพะอยู่ไหม
พอดีโควิดจับกินไปหมดแล้ว
อ๋อเรียบร้อย
เรียบร้อย <laughs> ไม่จริงๆคือเปล่าพอดีช่วงโควิดต้องปล่อยเขาออกไปบ้าง ครับลดจำนวนแต่ตอนนี้เลยเหลือควาย
อ๋อ เป็นเจ้าของที่ไปละ
ใช่ครับ แล้วก็เพิ่งคลอดลูกด้วย
อืม
นี่หลับแล้วนี่
ลูกสิบเอ็ดวันเหรอ
ใช่ครับเพิ่งสิบเอ็ดวัน เพราะว่าคลอดวันที่สาม
อืม
นี่ไงเช้าตรู่
ลูกน้อยเพิ่งคลอด
ลูกน้อยคนนั้นชื่อเช้าตรู่
อ๋อ
นึกว่าลูกกวาง
เพศผู้เพศเมีย
เพศเมียครับ
สบายละ
น้องเช้าตรู่
มีหอคอยมีหอคอยเอาไว้ขึ้นไปดู โอ้โห
ผมทำตั้งแต่เมื่อก่อนมะม่วงยังไม่โตเท่านี้
อืม โอ้โหใช้ได้ใช้ได้แต่ต้องบูรณะหน่อยนะ อ๋ออันนี้ก็คือโดยรอบ โดยรอบหลังคาหายแล้ว อันนี้โดยรอบโอ้โหก็เห็นวิวทั้งหมด อ๋อนี่ก็มีลิดกิ่งต้นมะม่วงออกไปบ้าง
ใช่ครับมัน
สูงจัด
สูงไปแล้วมันเก็บผลผลิตยาก
อืม
เออเพิ่งรีไปยังรียังไม่เสร็จเลยผมไปดูนี่
นู้นเลยเมื่อกี้ที่เราเดินไปมา สิบกว่าไร่ อ๋อมะม่วงสุก สุกปักตะกร้อหรือยังไม่สุกสุกแล้วนั่นแหละเหลืองเหลือง
อ๋อ เดี๋ยวนี้ผลผลิตอากาศเพี้ยน ไม่ต้องจริงๆมันต้องไม่มีแล้ว อยู่ดีก็มี
อ๋อซึ่งไม่รู้ร้อนไม่รู้ฝนไม่รู้หนาวมันก็ออกมามั่วไปหมด
ใช่ครับมันเป็นเรื่องตอนนี้เรื่องภาวะโลกร้อนเลย
อืม
ออกเพี้ยน
บรรยากาศภายในอันนี้ก็มีไว้ รับลูกค้าช่วงเช้าๆทานอาหาร
ได้ทั้งวัน
ด้านขวานี่เป็นอะไรฮะเนี่ย
พาไปดูที่ฝั่งนี้
ครับ
ตัวโรงสี
มีตู้โทรศัพท์ด้วย <laughs> ปลดระวาง
ปลดระวางจริงๆคือทำไอ้นั้นด้วยทำตู้เติมเงิน
อ๋อ
ตู้เติมเงินบุญเติมแล้วก็ ที โอ ที เขาก็บอกให้ไปเอาตู้เขามีโครงการกันเอา เอาตู้เติมเงินไปใส่ในตู้ ที โอ ที
อ๋อ
แล้วก็มีตู้ ที โอ ที ปลดระวางทิ้ง
อ๋อนี่มันเบอรี่เพียบเลยสีม่วง
ตอนนี้ยังเหลือเยอะ
ตอนนี้ยังมี โอ้โรงสีมีที่พัดข้าวเนี่ยใครรู้จักที่พัดข้าวมั่ง
อย่างนี้สอนทำไข่เค็มไข่หม้อแป้งทำเสร็จกลับบ้าน
อ๋อ
แล้วก็นี่สอนสีข้าว
นี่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 ที่โม่แป้งใครเคยเจอมั้งไหม เอาข้าวใส่ออกมาเป็นแป้งข้าวเจ้า นี่
อ่าใช่ ทำได้หมดนมคุกนมจีน
อ่า อันนี้เคยเมื่อก่อนเคย พอแม่ใช้ประจำ สมัยก่อนก็จะทำขนมขายต้องมาทำแป้งก่อน
เหนื่อยนะกว่าจะโม่ใจ
อ่า อันนี้ก็
ครับอันนี้ก็เครื่องสี
เครื่องสี พัดข้าวเครื่องโม่
สี อันนี้ก็ฝัดตอนเขาเรียกว่าคัดคัดเขาเรียกว่าคัดคัดเมล็ด ตอนที่เอาพวกฟางออก
อ่าเมล็ด เมล็ดเบา เมล็ดหนักก็ร่วงลงไป เมล็ดเบาก็ลอยออกไป
ใช่แล้วก็ค่อยมาสีมากระเทาะเปลือกออก
กระเทาะเปลือกเสร็จแล้วก็มาล่อน
มาล่อนใช้ตัวกระกระด้ง
กระด้ง
ครับใช้ฝัดมือ
อ่าล่อนเสร็จ
เอาตัวเปลือกออกไป
ก็จะใช้ได้
ครับ
อันนี้ก็อยู่ติดถนนเลย อยู่ติดถนนบรรยากาศโอเค
แล้วก็อันนี้เดี๋ยวพาไปดูไอ้ตัวต้นข้าวที่เราปลูก
อ่า ที่จะไปเพาะ จะไปหยอดพรุ่งนี้
อ่าไม่อันนี้คือที่ ขนมเมื่อกี้ที่เรากินกัน
โอเคอ๋อ
พุดดิ้งข้าวยาคู
โอเค
ปลูกในกระบะแบบนี้
ครับ
เป็นข้าวหอมมะลิเหมือนกัน
ครับ
ปลูกแบบอันนี้ครับปลูกมาประมาณห้าวันแล้ว เดี๋ยวพอมันได้สิบสี่วันจะสูงเท่านี้
อืม ก็คือ
ก็ตัดยอด
ตัดยอดเสร็จ
แล้วก็ค่อยไปโม่
อ๋อ
ไปโม่กับตัวข้าวหอมมะลิ
ครับ
ได้เป็นแป้งสดสีเขียวออกมาแล้วค่อยไปกวนเป็นขนม
อ่าโอเค
คือจะปลูกแยกกันขนมกับตัวข้าว
อ่า โอเค อันนี้คือที่จะทำขนมทั้งหมด
ใช่ครับ
อืม ครับคุณหมู พาไปดูพิพิธภัณฑ์ต่อ พิพิธภัณฑ์รัตนจันทร์ อือหือ นี่มีเปลยวน
เมื่อก่อนคุณทวดก่อนคุณทวดเสียก็เขาจะนั่งกินหมากอยู่ตรงนี้
ครับ
ครับแล้วก็ เมื่อก่อนไอ้พวกเครื่องครัวอยู่ข้างล่างไอ้ตรงที่ครัวปัจจุบันผมเนี่ยแหละ แต่เลยย้ายของเก่ามาไว้ข้างบน
อืม
ก็คือใช้จริงหมดจริงก็เป็น
เออ มีกระต่ายด้วย
ของของโบราณที่คุณทวดใช้
มีซึ้ง มีหม้ออวยอ่ะนี่เอาไว้ใส่น้ำมันที่บ้านเมื่อก่อน มีกระด้ง มีครก อ่า โอ้ ของเก่าเพียบเลย มีสว่าน มีกบใส่ไม้
ก็เป็น ใช่อย่างไอ้ไม้ที่เรายืนอยู่ก็เป็นอันนี้มาจากชุดเลื่อยชุดเนี้ย
อ่ามีเรื่อย
โค่นไม้ ทำมา แล้วก็คุณทวดผมคือคนนี้คนในรูป อันนี้อันนี้รุ่นรุ่นสี่
อ๋อ ครับ
ครับถ้ารุ่นรุ่นรุ่นเอ้ยไม่รุ่นสามผู้ผิดอันนี้รุ่นสามรุ่นสองอยู่ในห้องพัก
ตะเกียงเจ้าพายุ ตะเกียงเจ้าพายุตู้ นาฬิกา โอ้ของเก่าเยอะจริง พิมพ์ดีด
เป็นพวกจดหมาย
ครับ
จดหมายที่คนสมัยก่อนเขาเขียนถึงกัน
ครับ
ในอดีต
อยู่นี่นาน ครั้งแรก
ใช่พี่การจะเล่าให้ฟัง ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยเลย
อ๋อในห้องพระ ทวดนี่คือทวดทั้งสองท่านทวดบางและทวดเหรียญ
ผมจะแทงคนซ้ายนี่คนคนชื่อบางเสียตอนเก้าสิบสาม
โอ้
คนชื่อเหรียญนี้เสียก่อนผมเกิดมา
อืม รักษาบ้านไม้ยังรักษาได้สวยอยู่
ก็จริงๆมันเป็นการสู้กับปลวกมาเรื่อยๆ
ใช่ใช่ใช่ แล้วสมัยก่อนนี่คือไม่มีอยู่แล้ว เรื่องสารกำจัดปลวก
นี่ก็มี ขนาดดูแลขนาดนี้ยังยังโดนเล่นไปไปสองแผ่นผมเพิ่งเปลี่ยนเลย